สวัสดียามเช้านะครับ กับความสุข ความสบายใจ ความสดใสในชีวิตของคนเรา ที่มาพร้อมกับการได้เรียนรู้กับธรรมชาติ บุคคล สถานที่ ผู้คน และอะไรหลายอย่างในชีวิตของคนเรานะครับ ขอให้คุณเติบโตที่จะเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตนเอง และตั้งใจทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด ไม่ว่าหน้าที่นั้นมันจะเป็นสิ่งที่เราพร้อมยินดีที่จะตั้งใจทำ หรือว่าจะเป็นหน้าที่ที่เราถูกจัดสรรมาด้วยเหตุปัจจัยของวิบากกรรมอะไรก็ตาม ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะทำหน้าที่อย่างมีความสุข และแก้ไขเป็นไปด้วยกายและใจของเราอย่างมีความสุขเสมอนะครับ บนเส้นทางของความเป็นมนุษย์นี้ ทุกคนล้วนมีหน้าที่ มีเป้าหมาย และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คงทนถาวรในการดำรงชีวิตของคนเรานะครับ ฉะนั้นขอให้คุณเติบโต เรียนรู้พัฒนาตนเองไปในทุกๆวัน อย่างคนที่มีความอดทนและมีความเพียรพยายามนะครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ